สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ การกินมาม่าคัพถ้วยร้อนนะคะ ครั้งแรกนะคะ อ่า เราก็ซื้อมาม่ามา
ชีส อื
วันนี้ก็จะมารีวิวการกินมาม่าคัพที่เป็น
ม ฮอสครับ
อ่า ฮอตคัพรสชาติหม่าล่านะคะ ก็จะมีมาม่าหนึ่งถ้วยคัพนะคะ ที่เป็นรสชาติหม่าล่า เราก็จะแกะออก แล้วก็มีน้ำหนึ่งขวดนะคะ เราก็จะเปิดฝานะคะ ของถ้วยคัพออกนะคะ มาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรนะคะ ข้างในก็จะมีอุปกรณ์ก็คือช้อน แล้วก็มีเครื่องปรุงรสนะคะ หนึ่งซอง ในเส้นมาม่า อ่า ก็มาม่าก็ในถ้วยคัพก็จะมี อ่า เจลทำความร้อนนะคะ หนึ่งห่อนะคะ ในถ้วยก็ไม่มีอะไร ก็จะมีเครื่องปรุง มีช้อน มี อ่า เครื่องทำความร้อน เจลร้อนนะคะ อ่า ต่อไปเราก็จะแกะพลาสติกนะคะ ที่เส้นมาม่าออกเนาะ อืม เราก็จะแกะออกนะคะ แต่แผ่นพลาสติกที่ปิดเส้นไว้ก็ค่อนข้างที่จะเหนียวมาก ดึงไม่ออก ตอนแรกดึงยากมาก โอเค หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้น เราก็เอามาม่าขึ้นไปวางไว้ในถ้วยนะคะ เพื่อที่จะใส่เครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงปึ๊บ นี่นะคะ ตามรสชาติก็จะเป็นผงหม่าล่าเนาะ รสชาติก็จะจัดจ้าน มีรสชาติออกเผ็ดนิดๆนะคะ ไม่เผ็ดมากสำหรับคนโตเนาะ แต่ถ้าสำหรับเด็กก็คิดว่าน่าจะทานยาก แล้วก็จะมีเจลความร้อนนะคะ ซึ่งจะห่อหุ้มด้วยถุงฟอยล์นะคะ ถุงที่เป็นถุงพลาสติกนะคะ เราก็จะตัดออกนะคะ แล้วเราก็จะได้ นี่เราจะแยกออกนะคะ ก็จะเป็นถุงผ้าที่มีวัสดุเหมือนของเหลวข้างใน แต่มันเป็นวัสดุนะคะ ทำร้อนนะคะ เป็นเจลร้อน เราก็จะวางไว้ใต้ข้างในถ้วยคัพนะคะ นี่ แล้วเราก็นะคะ เราก็จะเอาน้ำเติมลงไปนะคะ ให้มันทำปฏิกิริยานะคะ ให้มันทำปฏิกิริยานะคะ กับเจลความร้อนนะคะ อ่า มันก็จะเริ่มร้อน ส่วนมาม่าเราก็จะเติมน้ำตามชอบ เห็นไหมคะ พอเราเติมน้ำลงไปนะคะ มันก็เริ่มที่จะมีไอควันหรือว่าความร้อนนะคะ เจลข้างล่างก็จะเริ่มทำปฏิกิริยา อ่า ทีนี้หลังจากเราเติมน้ำเสร็จนะคะ เราเติมพอประมาณนะคะ เอาที่เราชอบนะคะ ว่าจะชอบแบบรสชาติเข้มข้นก็เติมน้อยหน่อย ชอบแบบรสชาติเจือจางหรือว่าไม่เข้มข้นก็เอาตามที่เราสะดวกแล้วก็ชอบนะคะ อ่า เราก็จะปิดฝา นะคะ อ่า ปิด ถ้าเราปิดถูกด้านนะคะ มันจะลงล็อกพอดี ปึ๊บนะคะ อ่า กดปึ๊บ มันจะไปตาม อ่า รูปของตัวล็อกจานพอดี ล็อกถ้วยนะคะ ฝามันจะคล้าย อ่า เป็นจานนะคะ ก็จะล็อก อ่า ลงตามล็อกพอดี ฝาที่เป็นตัวแผ่นกระดาษเราจะไม่ปิดข้างบนนะคะ เพราะว่ามันจะมีรูข้างบนเพื่อระบายความร้อนนะคะ ความร้อน ถ้าเกิดเราเอาอะไรไปปิดทับมัน มันไอความร้อนมันจะไม่มีที่ระบายออกนะคะ เราจะไม่เอาแผ่นพลาสติกที่เป็นโลโก้ของมันปิดข้างบนเราจะต้องเอาออก อ่า เราก็จะปล่อยทิ้งไว้นะคะ
กี่นาที
หลังจากเติมน้ำปิดฝานะคะ
กี่นาที
เราจะปล่อยมันทิ้งไว้ประมาณ อ่า หกถึงเจ็ด นาทีนะคะ เส้นก็จะเริ่มนุ่ม นะคะ ในหลังจากนี้เราก็จะรอไปก่อน นะคะ ก็คิดว่ามันสะดวกนะคะ สำหรับการ อ่า ทานมาม่าถ้วยร้อนนะคะ พกพาง่าย ถ้าเกิดว่าเราจะไปเข้าแคมป์ไป อ่า ไปขึ้นเขานะคะ ไปกางเต็นท์ไปอะไร เราอยากจะ อ่า เอามาม่านะคะ ที่มันสะดวกไปด้วย โดยที่ อ่า ไม่ต้องลำบากที่จะต้องพกพา สมมุติว่าเราพกพาอุปกรณ์ อ่า ก่อไฟไปไม่ได้ กระติกน้ำร้อนไปไม่ได้ เพราะว่า มันไม่มีไฟ ไม่มีอะไรเงี้ย เราก็สามารถเอาอะไรที่มันสามารถเป็นอาหารสำเร็จรูป สามารถทานได้ก็ อาทิเช่น มาม่าถ้วยร้อนนะคะ เราก็สามารถพกพาแล้วก็ เอาไปปรุงแล้วก็ทำกินได้นะคะ เรารอแป๊บเดียวนะคะ ไม่นานนะคะ อ่า ไม่นาน อ่า รอบแรกเราจะ อ่า เปิดเทสดูว่ามันเริ่มร้อนหรือยัง มันก็จะมีความร้อนขึ้นมานิดๆนะคะ แต่ก็ยังเส้นก็ยังไม่สุก อ่า เราก็จะเทส อ่า เส้นมันก็ยังแข็งอยู่ เราก็จะปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะปิดฝามันไว้เหมือนเดิมอีกสักพักหนึ่งนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ อืม ใช้เวลาไม่นานปิดไว้สักพัก เพราะเมื่อกี้ทดสอบดูแล้วมันยังเส้นมันก็ยัง อ่า ไม่ เส้นมันก็ยังแข็งๆอยู่นะคะ มันยังไม่ ไม่เหนียวนุ่มเนาะ มันยังไม่นุ่มนะคะ อ่า เราก็จะพักไว้นะคะ พักไว้สัก ครู่นะคะ ก็ถือว่า ก็ถือว่ารวดเร็วนะคะ เป็นมาม่าที่เป็นทางเลือกนะคะ สำหรับ ใครนะคะ ที่ขี้เกียจจะไป อ่า ติดเตาแก๊ส จะไป เสียบน้ำร้อนนะคะ เสียบกาน้ำร้อนเพื่อจะเอามาเติมนะคะ เราก็แค่ เปิดถ้วยครับนะคะ เติมน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะคะ นี่นะคะ นี่ ชึบ นี่เราลองเทสดูด้านข้างนะคะ ความร้อนมันก็ยัง มันยังทำงานนะคะ นี่มัน มันร้อนนะคะ ไม่ใช่ไม่ร้อนนะคะ อ่า ถ้วยที่มันมี กระดาษโลโก้ที่เขาใส่ด้านข้างนะคะ อ่า มันสามารถป้องกันความร้อนได้ในระดับหนึ่งนะคะ ไม่ให้มือเราสัมผัสโดนถ้วยนะคะ โดยตรงนะคะ ซึ่งถ้วยมันก็จะมีความร้อนของมันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเจล เจลด้านล่างมันก็ทำงาน ถ้าเรามีนะคะ เนื้อสัตว์ อ่า ที่ปรุงสุกอยู่แล้วอย่างกุ้งนะคะ เนื้อกุ้ง เนื้อหมูสุกที่เราอยากจะใส่นะคะ เราก็สามารถมาใส่ได้นะคะ ตอนนี้คือถ้วยมันเริ่มร้อนระอุแล้วนะคะ มันก็เริ่มทำงาน อ่า ในวันนี้เราก็จะมีไข่นะคะ หนึ่งฟองนะคะ เราจะเอามาใส่แล้วก็ให้ อ่า อุ่นไปในตัว แต่ตอนนี้ถ้วยกำลังเริ่มร้อนนะคะ ความร้อน อ่า เห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่ามันเริ่มมี อ่า ไอของความร้อนนะคะ พวยพุ่งออกมา อ่า เราก็จะปิดไว้นะคะ เราจะปิดไว้เพราะว่า อ่า ทิ้งไว้เพราะว่าเราเอาไข่ลงมาใส่ เราก็อยากให้ไข่เรามันร้อนแล้วก็ นี่ นี่มันจะได้น่าทานดูควันสิคะ อยู่ตรงรู พิกัดตรงรู มันจะเริ่มมีควัน อ่า ทีนี้เราทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ เราเริ่มมาเช็คดูนะคะ ว่ามันเริ่มสุกหรือยังนะคะ เพราะว่าเราจับดูด้านข้างมันก็ร้อน อือหือ อ้าว ดูทีนี้เส้นก็เหนียวนุ่มนะคะ นี่ความร้อน ก็ยังร้อนอยู่นะคะในถ้วย นี่ มันก็น่าทาน ง่ายไหมคะ ง่ายมากนะคะ เป็นทางเลือกอีกนะคะ อีกทางเลือกหนึ่งเนาะ อ่า เพื่อที่เราจะสะดวกในการพกพาแล้วก็ อ่า ไปในที่ที่แบบว่า เออ ไม่มีไฟฟ้า ไม่อนุญาตให้ก่อเตาไฟนะคะ แต่เราจะต้องหาอาหารที่มัน ง่ายแล้วก็สะดวก ในการที่เราจะเอามากิน ก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวการกินมาม่าพอมันสุกแล้วเราก็จะไปกินกันแล้ว สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย